ตำรวจภูธรภาค 2 อัพสกิลผู้นำตำรวจด้วย AI 24 เมษายน 2568 พลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงค์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 จัดสัมมนาพัฒนาศักยภาพตำรวจที่โรงแรมนิโก้อมตะซิตี้ จังหวัดชลบุรี โดยมีนายตำรวจระดับรองผู้บัญชาการและผู้กำกับการในสังกัดกว่า 261 นายเข้าร่วม เป้าหมายคือเสริมสร้างภาวะผู้นำสมัยใหม่ เข้าใจเทคโนโลยี วิเคราะห์สถานการณ์ให้ได้ดี และพร้อมขับเคลื่อนองค์กรในยุคเปลี่ยนผ่าน โดยมีวิทยากรชั้นนำร่วมบรรยาย ทั้งคุณวิกรมกรมดิษฐ์ และพลตำรวจโทภาคภูมิพิพัฒน์สัจพันธ์ที่เน้นการเป็นผู้นำที่เข้าใจทั้งระบบ คนและเทคโนโลยี พลตำรวจโทยิ่งยศยังได้บรรยายพิเศษในหัวข้อ ตำรวจไทยกับโลกอนาคตที่ AI ขับเคลื่อน พร้อมเน้นย้ำเรื่องการนำ AI มาใช้จริง เช่นระบบ Face Recognition การวิเคราะห์อาชญากรรมแบบเรียลไทม์จากโมเดลสภ.เมืองพัทยาที่ช่วยตัดสินใจแม่นยำและทันเวลา พร้อมกับเน้นย้ำว่าตำรวจยุคใหม่ต้องคิดใหม่ ทำใหม่ และใช้เทคโนโลยีเป็น โดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 ยังกล่าวพร้อมผลักดันให้ตำรวจก้าวทันโลก เพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันอาชญากรรม และสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนอย่างยั่งยืน